ขายของตอนนี้ทันไหมเนี่ย
นอกจากเขาจะทิ้งพี่ญา
จะขายอะไรก็ทำไม่เป็นทุกอย่างเลยขาย
พี่ญาไม่ทิ้งเขาแน่นอน
โอเคนะครับ อ่านะครับ
ใช่
เปลี่ยนจาก
แต่ละคนแม่ค้าส่วนใหญ่เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
แม่ค้าเหล่านี้แล้วกันเราก็เรา
ใช่ครับ
ทุกวันนี้มามาอยู่แถวนี้หมดแล้ว
เนี่ยอบอุ่นครับอบอุ่นนะครับแต่ก็มีโอกาสโอกาสที่จะมีขยายสาขาถ้าเกิดใครจะเป็นเอเย่นต์อีกจังหวัดหนึ่งภาคอีสานภาค
ได้
แม่สมถวิลสนใจมาเปิดแฟรนไชส์ขายเสื้อผ้าที่นี่บ้างไหม
ใต้ก็จะมีต่อไปภาคใต้ภาคเหนือมีโอกาสไหมครับ
ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่พี่ญาต้องมองนิสัยใจคอก่อน
ว่าไปด้วยกันได้ไหม
ว่าเป็นคนดีไหม
ครับ
เป็นคนใจบุญไหม
ครับ
เป็นคนใจถึงไหม
อย่าเขาเลือก
ครับ
ถ้าขี้เหนียวไม่มีสิทธิ์เลย
แม่ค้าจากใจบุญหรือเปล่าที่แม่สม
อย่างนี้เลยครับ
นะ
ถวิลผ่านแน่นอน
ใครนะครับที่จะไปเป็นเอเย่นต์นะครับตัวแทนที่ภาคตะวันออกหรือภาค
ได้เข้ามาแน่นอน
ภาคใต้ยังไม่มี
ใต้ครับอ่ายังไม่มีนะครับ
ภาคใต้ยังมีภาคเหนือยังไม่มี
ครับ
ขอนแก่นมีแล้วภาคอีสานมีแล้วไม่มีแล้ว
ถามมีแล้ว ครับผม
เหลือภาคใต้กับ
ครับ
ภาคเหนือ
ใช่ครับ
ภาคกลางนี้ก็คือเราไงพี่ญาก็อยู่ภาคกลางไง
เอฟ ซี จากอุบลชวนไปเปิดที่อุบลนี่ค่ะตอนเนี้ย
อ่าภาค
อุบลไม่น่าจะได้แล้วเพราะแม่หน่องเขาดูแลอยู่ไง
ไม่ได้
อ่าเห็นไหมได้ยินแล้วยังได้ยินแล้วยังมาอุดหนุนที่ขอนแก่นแทน
ครับผม
คนอุบลก็ไปเอากับแม่หน่องไงที่ขอนแก่นเนาะ
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับร้านปลาร้าปลากระพงนะครับอ่า
ปลากระพง นะตบมือให้เขาหน่อย
ขอบคุณนะครับ ขอปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยครับแล้วก็อีกหนึ่งครับอันนี้คือ
ลูกพี่ยามายัง
กาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟครับเป็นร้านกาแฟพี่ญาคนรุมนะครับอ่าปกติเนี่ยกล่องละ ร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าพี่ญาขายที่ร้านพี่ญาคือหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทกาแฟ
นะครับ
อ๋อ
สามารถให้พ่อค้าแม่ค้าไปต่อได้เลยนะครับ
มีที่ไหนเขาขาย ใช่
อ่า
อันนี้ร้านกาแฟเหรอ
โอเค ร้านกาแฟครับต่อไปครับร้านไหนเอ่ย
แล้วถ้า ถ้าไม่ได้
ร้านกาแฟ
ถ้าไม่ได้เป็นแม่ค้าต่อได้ไหม
ต่อไปเป็นร้านลูกชุบนะครับอ่านเถอะนะครับร้านร้านลูกชุบครับนี่
ร้านลูกชุบโอ้
น่ากินมากเลยอ่ะ
มาลูกชุบเป็นตะกร้าเลย
อ่า
สวยอ่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเลยครับนี่ครับเรื่องขยับตรงนี้นะครับแม่หลังครับ
เก็บ เก็บเก็บออกมามีออกไหมเป็น
แม่หลังครับขยับตรงนี้นะครับอ่าอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับโอเค
บาท ลูกละห้าบาทน่ากิน
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้าน
ลูกละห้าบาท
ลูกชุบนะครับ
โอเค
อร่อยอร่อย
สุดยอดสุดยอดโอเค พี่ยาวันนี้เต็มที่นะ
อ่ะให้เขาพูดหน่อย
ครับมีความรู้สึกยังไงครับร้านลูกชุบ
ความรู้สึกเป็นยังไงมาอยู่กับพี่ญา
ก็ขอขอบคุณพี่ญาแล้วก็ของแม่ค้าทุกท่านที่นี่นะคะ ที่ พี่ญาเปิดโอกาสให้ลูกชุบได้มาลงที่นี่ แล้วก็ได้ได้ได้ขายของขายดีมากเลยค่ะ
เขาตื้นตันใจเขาจะร้องไห้แล้วมั้ง
ครับ
จ้ะ
เขาเขารัก
ไม่ออกแม่
เต็มที่
เขารัก
แม่ค้าทุกคนก็จะเป็นแบบนี้
เลยพี่ยา เต็มที่เต็มที่
คือแม่ค้าทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ออกพูดไม่ออกคือแบบ ขายดีจนแบบว่าไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันจะขายดีขนาดนี้ไหมเข้ามาแล้วมันขายดีไง แต่พี่ญาคิดว่าขายดีเพราะตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่งนะ
เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไงคะมาลงที่นี่ก็ขอบคุณขอขอบคุณพี่ญาแล้วก็ขอให้พี่ญา
ค่าต้องมีด้วย
เอ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับพวกเรานานๆดูแลพวกเราไปนานๆนะคะ
จ้า
ครับสุดท้ายนี้อยากให้อวยพรวันเกิดให้กับพี่ญาคนรุมนะครับสัก สามสี่ห้าประโยชน์ครับอ่าอวยพรวันเกิดพี่ญานิดนึง
ก็ให้สุขภาพของพี่ยา
ไม่ไม่เป็นใจ
ก็ขอให้สุขภาพของพี่ญาแข็งแรงรวยรวยเอ่อ
สุด
ทุกคนสังเกตแววตาเวลาคนทะเลาะกันแล้วเขาอวยพรกันเขาจะไม่ค่อยกล้ามองหน้ากับเขา
รับเงินหมื่นเงินล้านทุกวันทุกวันเลยนะคะ
เติบโตไป
บอกร้อง
ก็เขาเขาอวยพรอะไรให้พี่ยามาขอให้พรนั้นกลับไปหาเขาอ่ะร้อยเท่าพันเท่า
เรื่อยครับ
นะขอบคุณมากไป
ครับผมโอเคครับผม
อันนี้ก็เป็นแม่ค้าที่ดีอยู่แล้ว อีกไหม พี่เอก เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหน
เป็นเอกเป็นเอกรายงานตัวด่วนครับ
พี่เอก
พี่เอกไม่อยู่เอาพี่โทได้ไหมพี่โท
ไปไหนพี่เอกไปไหน
สงสัยไปจัดคิวของแจกอยู่
พี่เอกเร็วๆเดี๋ยวไล่ออกจากแก๊งนะ ชอบชอบหยอดไปนั่งหลับ
พี่เอกเช็คชื่อด่วนพี่เอกเช็คชื่อด่วน
เฮ้ย ไอ้แมวพี่เอกบอกว่าไปช่วยย่างลูกชิ้นน่ะจริงไหม ไอ้แมว
เออ
ไอ้แมวพี่เอกบอกว่าไปปิ้งลูกชิ้นก่อนนะพี่ยาเดี๋ยวผมมา อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่เขาฟ้องก็ไม่อยู่
ฮะ ตะกี้บอกพี่ยาเออน่ะเห็นไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
อ่ะ ไปอยู่ไปอยู่บูธไหนไปอยู่
ชอบชอบโกหกบอกว่าอะไรนะพี่ยาเดี๋ยวผมไปช่วยเมียผมปิ้งลูกชิ้นแป๊บนึงนะแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อยู่ร้านไม่รู้ไปอยู่ไหนเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วครับตอนนี้พี่เอกเป็นเอกรายงานตัวแล้วครับกำลังเดินทางมาครับ
อย่าบอกนะว่าไปไหนรู้เปล่า ไปทอดกะหรี่ปั๊บหรือเปล่า
แล้วครับเจอที่กะหรี่ปั๊บอีกแล้ว
กะหรี่ปั๊บมีความหมายอะไรกับพี่เอกล่ะคะ
ฮะ
ไปจัดปอทุเรียน
ไปทอดกะหรี่ปั๊บหรือไง
อ่า
ถ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม ได้ไหมไม่ได้ อันนี้ใหญ่ที่สุดในโกดังสาลี่ เอามา
สาลี่หนึ่งเดียวในโลกเลยเพราะว่ามี
ร้อง Happy Birthday แล้วกินเลยไหม อ่ะร้อง Happy Birthday แล้วกินเลยร้องหนึ่งสองสาม
Happy birthday
Happy birthday to you Happy
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่ยา
กินเลยนะ
วันนี้นะคะ
กินเลยนะ
สาลี่ ที่ได้นำมา อวยพรวันเกิดให้พี่ยา ก็ขอให้มีความหมายเหมือนกับเงินทองหลั่งไหลเทมาที่โกดังพี่ญาคนรุมทั้งของแม่ค้าให้ขายดี แล้วก็ให้พี่ยาสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
กินเลยนะ
กินเลยค่ะ โอ้ อร่อย
พี่ยาขออีกรอบขออีกรอบ
อร่อย
ขอขอกันนานๆขอกันนานๆถ่ายรูปไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
กัดนานๆเหรอ
แม้เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งเลยมีค้างด้วยค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
อร่อยตบมือเออ